ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับในวันก็ผมในวอเด็กซีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมใช้ ปืนจำพวกสไนนะฮะ ก็ไปดูกันเลยครับ เช่น เอ ดับเบิลยู เอ ดับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คาครับ ไอปืนที่มันไม่มีศูนย์เล็งอ่ะเออ อันนี้ผมจะสอนนะครับ โอเคนะ เทคนิคแรกคือเราเอาเอาปุ่มอะไรก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้คือผมเข้าเกมอยู่นะ นี่นะครับ ดูนะ เห็นไหมเห็นปุ่มท่าเต้นผมอยู่ตรงกลางไหมเห็นไหม ถ้าคุณเอามาไว้ตรงนี้ครับ คือคุณเล็งเองไม่ได้หรอกผมรู้ มันจะไม่โดนนี่ เห็นไหมมันจะมีสี่เส้นน่ะ มันจะมีสีแดงสี่เส้นนะครับ มาประสานกันนะครับ ตรงนี้แหละ นะครับ แล้วคุณคุณกดกดบันทึกไว้นะครับ แล้วมันจะ ถ้าถ้าคุณเจอคนแล้วคุณใช้เอดับคุณ ยิงได้เลยนะ แบบ แบบ no scope ก็ยิงได้นะคือโดนตัวหรือโดนหัวนี้ผมไม่รู้ครับ แต่ที่รู้คือโดนแน่นอนนะ อันนี้ผมจะวันนี้ผมจะมาลงโปชินกนะ ไม่ได้ลงนานละ เมืองบ้านเกิดโปชินกไปเลย จะกระบาย ผมลงโรงพยาบาลดีกว่าปะ ข้างๆบ้านเอลอ่ะเออ ถ้าใครแบบยังไม่เซียนพูดพูดนะครับ คือคุณให้จำจากลักษณะนะ ไม่ต้องไปจำ จากคนอื่นได้ก็ได้นะ แล้วแต่อันนี้ แล้วแต่คนที่เขาถนัดนะ คือถ้าคุณถนัดพูดยังไงก็พูดเลยนะ มีคนลงกับเรา อุ้ยข้างหน้ามีเอเคทำไมเราไม่ลงบ้านบ้านแอลวะ โอเคนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะได้บวก ถือปืนไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อน คือใช้เคลลี่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเดินช้านะ ชิป โอ้ยชิต What the fuck is this บอทปะวะ เอาแตกไปดิ
แกยากจังเลย มันปลูกหีแมงเด้อ
เฉย
ปลูกบ้ามันเรื่องปลูกจังไดมันมาปลูกแม่ง
บนบ้านแอลวะ หรือข้างบ้านแอล น่าจะข้างบ้านแอล แล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง เอ็ม พี ไฟว์ นี่เป็นปืนที่ผมชอบใช้มากเลยนะ เดี๋ยวนี้ผมจะใช้